วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
5 ปีนะคะนะคะยามาฮ่า5 ปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน 5 ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ VIP จาก Yamaha Pro Care ตลอด 5 ปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง5 ปี 5 ปียามาฮ่า
งั้นโอเค
5 ป
ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
ี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน 5 ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
ที่โรงพยาบาลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับทางตัวแทนบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนนำน้ำดื่มเครื่องดื่มอาหารมอบให้กับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของโรงพยาบาลทับคล้อเพื่อเป็นการให้กำลังใจที่ต้องทำงานอย่างหนักในการดูแลรักษาช่วยเหลือผู้ป่วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในขณะนี้โดยมีนายแพทย์กิติคุณปิตะวชิรกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลทับคล้อพร้อมคณะผู้บริหารร่วมรับมอบครับทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ในเขตพื้นที่ของอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรในช่วงนี้ทำให้แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของโรงพยาบาลทับคล้อต้องทำงานหนักขึ้นทางบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนหรือเหมืองทองอัคราซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่เข้ามาดำเนินกิจการในพื้นที่ซึ่งถึงแม้ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีคำสั่งให้กลับมาเปิดดำเนินงานแต่ด้วยความรักและความห่วงใยในแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลทับคล้อซึ่งเป็นส่วนสำคัญด่านหน้าในการที่จะรักษาดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยรวมถึงควบคุมโรคโควิด -19 ไม่ให้มีการแพร่ระบาดทางบริษัทจึงได้มอบน้ำดื่มเครื่องดื่มและอาหารเพื่อเป็นกำลังใจแทนคำขอบคุณจากใจในความเสียสละของทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคโควิด -19 ให้มีความปลอดภัยและมีสุขภาพดีขึ้นในเร็ววันครับซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการทำงานต่อไป